สวัสดีครับมาพบกับผมเทศศักดิ์จิมขิดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับเพื่อไทยนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยตอนนี้ก็มีการพูดถึงว่าเพื่อไทยจะโดนยุบตันยุบการเมืองจะเปลี่ยนหมอดูฮะมากันเป็นโลัวเลยทีเดียวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อน,อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์กัน คนกดดันให้คุณปูอัดลาออกจากสสพักเก้าไกลตรงนี้มีแรงบีบคั้งไหมครับผมไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ด้วยกันครับเพราะว่าก็ไม่ขอพูดเรื่องนี้ก่อนครับมีการเทียบมาตรฐานระหว่างพี่ปูอัดกับคุณเตอร์ครับที่ก่อนอ้นนี้เมาแล้วขับแล้วมีการลาออกเลยอันนี้รุนแรงกว่าด้วยทําไมถึงทำไมถึงแบบนี้ไม่ลาออกมีการตั้งคําถามในสังคม ผมผมขออนุญาตผมขออนุญาตไม่ตอบเรื่องนี้ดีกว่าเรามั่นใจว่าจะทนแรงเสียดทานทั้งในพักและก็ในสังคมได้ใช่ไหมคะหลังจากนี้ก็หลังจากนี้ก็เป็นอยากให้ทุกท่านลองดูตามเอกสารครับที่ที่ชี้แจงไปเรื่องอื่นผมอาจจะขอยังการการแถลงรอบที้คือเนมาไม่เคยร่วมกับานใดๆ่เลยใช่ไหมคะไม่เคยมีสัมพันธ์อะไรสํานองเขามากขวาการที่แชชทจะต้องข้อความใช่ไหมครก็เบื้องต้นขอให้เอกสารทุกท่านไปดูดีกว่าครับเรื่องเรื่องอื่นให้เป็นในส่วนของกกตที่กําลังจะเรียบปวดไปสอบ กรกตมีการเรียกไปหรือยังยังครับการแถลงในวันนี้เกิดขึ้นเพราะพักกลับไปคำสั่งของเก้ากลหรือว่าตั้งใจ,หหงจแใใจถแลงอยู่แล้วส่วนส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งทั้งสองส่วนครับทั้งสองส่วนคืออันนี้เป็นการถแถลงชี้แจงหรือ,รอว่าต้องการขอโ่ษตามเงื่อนไขของพักนะคะไปนะครับอันนี้เป็นการแถลงชี้แจงหรือเป็นการขอโทษตามเงื่อนไขของพักนะคะทั้งสองประเด็นทั้งสองประเด็นครับอือยืนยันเดินหน้าทำหน้าที่สอสอต่อไปไม่ลาออกแน่นอน ในส่วนของของการลาออกนั้นตอนนี้ก็อย่างที่ทราบเหมือนที่ผมจะชี้แจงไปกับพี่พน้องทุกคนนะครับว่ามีบางท่านไปร้องผมที่กะกะตแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในกรบวลที่กะกะตจะโทรมาเรียกผมไปสอบสวนเพราะฉะนั้นผมขอพูดอีกหนึ่งครั้งเหมือนที่พูดในวันนั้นครับว่าเมื่อกะกกตนะครับตรวจสอบถ้าผมบริสุทธิ์ก็ต้องว่าไปตามบริสุทธิ์แต่ถ้าผมผิดนะครับถ้าผมผิด เอ่ออย่างสิ้นสุดข้อสงสัยในการพิจารณาตรงนี้ผมก็พร้อมที่จะพิจารณาลาออกจากาพัดเก้าไกลครับารจากกระกะตไหมกะกะตกลุ่มนี้นะครับพี่น้องครับเขาอยู่มาแปดปีแล้วนะแปดปีไม่ต่างจากสารอันหนึ่งนะครับที่นับหนึ่งถึงแปดยังนับผิดเลยเด็กนะครับสามสี่ขวดยังนับหนึ่งถึงแปดยังนับถูกต้องใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ กรกต,ต,ตกลุ่มนี้ก็มาจากคอสชอถามเลยครับว่าคิดว่ากรกตจะได้รับเป็นธรรมเนี่ยผมก็มองว่าก็ท่านก็มีความเป็นธรรมในส่วนเดินในฐานะเป็นคณะกรรมาาาการการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเข้าสู่กระบวนการนี้ครับเพื่อให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมจริงๆงงไม่ให้เป็นข้อรหาของพักแล้วก็ของผู้น้องเรียนที่รู้สึกว่าจะจะจะ,จะ,จะไม่รู้สึกว่าวินัยของพักนะครับด้ปติกรรมในการคุกคามทางเพศจริงนะครับแล้วก็ถือว่าขัดต่อ วินัยของพักขั้นร้ายแรงและขัดเปุ้ดมการและคุณค่าของพักซึ่งโทษสูงสุดสำหรับกรณีนี้นะครับก็จะเป็นการให้พ้นจากสมาชิกพักโทษรองลงมาก็คือตัดสิทธิ์พึงมีทั้งหมดแล้วก็คาดโทษนะครับนะตามแต่กรณีนะครับก็ผลการลงมตินะครับของที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพักและสสของพักก็ออกมานะครับว่า ในกรณีของคุณวุฒิพงษ์ทองเหลานะครับปศปารีบุรีเนี่ยนะครับมติของที่ประชุมร่วมก็ให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าไก่นะครับส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือกรณีคุณชยัยยมพวานนะครับต้องบอกว่ามีพฤติกรรมใดๆอีกนะครับที่เป็นลักษณะขเข้าข่ายคุกคามทางเพศจะต้องขับให้จะต้องให้พ้นจาก สมาชิกพักนะครับนอกจากนี้ที่ประชุมร่วมของกรกร,รมการบริหารพักและสอสอของพักเก้าไกลยังเห็นว่านะครับคุณชัยยัมพรวานจะต้องออกมายอมรับผิดไม่ยินดีที่จะขอโทษต่อผู้เสียหายและสังคมที่ประชุมของสอสอและกรรมการบริหารพักก็จะประชุมกันใหม่เพื่อมีมติครับออกจากการเป็นสมาชิกพักนี้ก็เป็นมติต้องยืนบนหลักอย่างนี้ก่อนนะครับทั้งกรรมการวินัยของพักทั้งกรรมการบริหารพัก และที่ประชุมร่วมระหว่างสอสอและกรรมการมหันตรพักเห็นตรงกันว่ามีพฤติการคุกคามทางเพศจริงและขัดต่อวินัยพักขั้นไร้แรงนะครับเพียงแต่ว่าขั้นไร้แรงเนี่ยจะมีมาตรการในการลงโทษหลายรับการลงดาบของสสในพักก้าวไกลในครั้งนี้นะครับรวมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายก่อนหน้านี้เนี่ยมันทําให้สังคมตั้งคําถามครับแล้ววันนี้เราอาจจะต้องกลับมานั่งคิดแล้วนะครับว่าพักก้าวไกลเองเนี่ย มีประสบการณ์มีคุณภาพมีมาตรฐานและมีความพร้อมมากพอจริงๆหรือไม่ที่จะเข้ามาบริหารและพัฒนาประเทศให้เกิดความมั่นคงและเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศอย่างแท้จริงผมฟ้าครามนะครับกับบุคลากรที่มากไปด้วยคนรุ่นใหม่ครับในภาพแรกในภาพที่ฉาบไว้เรามองเห็นว่าเป็นบุคลากรที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีคุณภาพแต่ในการบริหารประเทศ ที่มีมูลค่าหลายล้านล้านบาทเป็นต้นทุนที่ปักหลังเราคนไทยทุกคนอยู่เนี่ยผมกลับไม่แน่ใจเลยครับว่าพวกเขาจะเอาอยู่หรือไม่มันมีความเสี่ยงมากมายเต็มไปหมดเลยครับเพราะประเทศเราทั้งประเทศไม่ได้ประกอบอยู่แค่อุดมการณ์วาทศิลป์จริตและความชอบหรือหลายๆสิ่งที่มันดูสวยงามฟื้อหวาหน่าจับตามองน่าหลงไหลเป็นที่สุดมันไม่ใช่แค่นั้น ความพยายามในการยกเลิกการเกณฑ์ทหารครับแล้วก็ปฏิรูปกองทัพและก็คําดูถูกทหารว่าทหารมีไว้ทําไมย่ายีกันมากๆเลยครับแต่ผมก็ทราบนะครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่อยากเกณฑ์ทหารเนาะก็คงจะได้ใจนะดูสืบเนื่องมาจากทหารครับมีความพยายามที่จะยุบกอรมนอซึ่งเป็นฝ่ายความมั่นคงของชาติทั้งในและนอกประเทศซึ่งสําคัญมากๆความพยายามที่จะนิรโทษกรรมย้อนทั้งหมดเพื่อช่วยเพื่อนๆของตัวเอง ที่ทำผิดก,กฎหมายในมาตราต่างๆที่เกิดขึ้นกับสถาบันของเราความพยายามที่จะแก้ไขที่เหมือนยกเลิกในมาตรา1 1 2 2แก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ที่ดีมากๆเป็นรัฐธรรมนูญที่ปราบนักการเมืองโกงกลิ่นความเจริญต่างๆทางด้านของสิทธิเสรีภาพที่ไร้กฎและระเบียบกำหนดปัญหาภายในความมีเสถียรภาพของพรรคและแมนจเมนต์ยังรอการแก้ไข ถึงเวลาตรวจสอบคนอื่นนะครับทุกอย่างจะต้องโปร่งใสจะตรวจสอบงบสถาบันบ้างจะตรวจสอบงบกะลาโหมบ้างจะตรวจสอบทหารบ้างตรวจสอบคนนู้นตรวจสอบคนนี้ใช้คําพูดเลยนะว่าทุกอย่างจะต้องโปร่งใสแต่พอถึงเวลาที่สังคมทวงถามถึงใครคือ22สอส,อสอนะฮะที่ลงมติโหวตไม่ให้คุณปูอัดเนี่ยถูกขับออกจากพรรกกับบอกว่าอย่าล่าแม่มดเออ นี่เป็นไงล่ะครับตักกากของพรรคคนรุ่นใหม่มันจริงไหมครับที่ข่าวมันมีออกมาว่าสสบางคนนะฮะที่ออกมาโพสต์ด่าคุณปูอัดหรือแม้กระทั่งตั้งโปรไฟล์ภาพเป็นสีดําเนี่ยแต่จริงแล้วก็เป็นคนที่โหวตใให้ขับคุณปูอักดสสที่คุกคามทางเพศออกจากพรรคอย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นไพ่สองหน้าถ้าตรวจสอบไม่ได้นะครับแล้วจะมีพรรคก้าวไกลไปทําไมครับ คำนี้คุณเคยพูดใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะเมื่อผู้ช่วยอุโสนะฮะของคุณต่อสอปุอัดเนี่ยได้ออกมาพูดทํานองที่ว่าทั้ง3ท่านที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยจริงๆแล้วแอบชอบตัวสสนะครับแต่ที่ออกมาร้องเรียนหรือมาดิสเครดิตกันแบบนี้เพราะว่าไม่สมหวังคือ <c ười> เหมือนกับแบบว่าก็ฉันชอบสสคนนี้แล้วสสไม่เล่นด้วยฉันก็เลยมา ดิสเครดิตนะครับแถมไม่มีใช้การใช้คำว่าก็ยังรอยหน้ารอยตาอยู่ได้ปกติอันนี้ผมคิดว่าพังตัวคุณผู้ช่วยสสนะฮะแล้วคุณปุอัดนั่งไปนั่งคุยทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่าสรุปจากสิ่งที่ท่านผู้ช่วยพูดแบบนี้กับในวันที่คุณปุอัดแถลงคำขอโทษเนี่ยผมมองดูแล้วว่าจริงๆเหมือนกับทางคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกเสียใจหรืออะไรเลยนะฮะมันยิ่งเป็นการตอบย้ำว่า พักการเมืองพรรคนี้มีแต่ของปลอมนะครับหมอดูก็มากันแบบรัวๆนะฮะก็ยืนยันว่าปีใหม่ปีหกเจ็ดจะเดือดเกิดแดนสิวิไลอีกคนหนึ่งก็พูดนกสณาเดียวกันนะก็บอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นร,รัฐบาลเศรษฐาทวีสินอยู่ได้ไม่นานปีหกเจ็ดก็จะเกิดแดนสิวิไลเกิดขึ้นคนจะถึงเวลาที่คนไม่ดีจะต้องยุติแล้วในสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในขณะที่นายสามารถ เจนชัยจิตวน,นิตอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่านะครับฟันธงนะชัวก้าวไกลถูกยุบพักแตกพิกขั้วของรัฐบาลนะฮะสามารถก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าสถานการณ์การเมืองหลังวันที่15พฤศจิกายยนนี้ การเมืองไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเพราะวันที่15พฤศจิกาสารธรรมนูญจะมีคำพิพากษาตัดสินคดีถือหุ้นไอทีของพิธาลิ้มเจรินรัตอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะฮะรวมทั้งเอามาตรา1-2มาเป็นนโยบายในการหาเสียงตามมตาิธรรมนูญนะฮะ,นะฮะมั่นใจว่าทั้งสองประเด็นจะส่งผลทำให้ค้าเก้าวไกลถูกยุบอย่างแน่นอนโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา1-2ของคนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้เพราะ ถึงอย่างไรสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องอยู่เหนือการเมืองมาโดยตลอดตั้งแต่รัฐมนูนะ,ะกฎหมายฉบับแรกปี2475สามารถยังวิเคราะห์การเมืองได้ว,ว่าหลังมีการยุคพักก้าวไกลสมาชิกเสียงจะแตกออกเป็นหลายฝ่ายเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแยง้งนะฮะในพักเกิดขึ้นหลายครั้งโดยเฉพาะการประชุมพักครั้งล่าสุดที่มีมติขับสสปราจินบุรีแต่ไม่ขับสสกรุงเทพมหานคร ที่มีคดีคุกคามทางเพศทําให้สองฝ่านยะเกิดสองมาตรฐานจะเกิดความขัดแย้งจนกระทั่งเป็นที่มาของสัญญาณจอดําจากสสหญิงในหลายคนนะครับชนวนเหล่านี้เชื่อมั่นว่าจากนี้พักเก้าไกลเสียงจะแตกอย่างแน่นอนทั้งยังมีการล่าชื่อให้เปิดชื่อคนอุ้มสสกอทมอด้วยนะครับนี่คือความขัดแย้งถ้ายุบพักเก้าไกล จะไม่เหมือนภาพการยุบพักอนาคตใหม่ในอดีตเพราะวันนั้นสสส่วนมากเขาเดินตามไปพักก้าวไกลหมดแต่วันนี้1 5อเสียงผมมั่นใจว่าไม่ถึง6กเปเที่จะตามนายสุปชัยตุราธน,นนะครับหรือแกนนำแถว3ในพักที่ก่อตั้งใหม่นะนายสามารถกล่าวแบบนั้นสามารถยังย้ำว่าที่ผ่านมาก้าวไกลซึ่งมีเสียงมากข้างมากถึงร้อเสียง กลับไม่ได้ทําหน้าที่ของตัวเองในการตรวจสอบรัฐบาลแต่แม้แต่น้อยนะครับทั้งการอภิปรายทั่วไปอภิปรายไม่ไว้วางใจและการยื่นถอดถอนนายกรัตรีที่ไม่ได้ดําเนินการใดๆทั้งสิน้นฉะนั้นเวลานี้มองได้ว่าพรรคก้าไกลไม่มีเอกภาพนะครับผลการเปลี่ยนขัวรัฐบาลหลังกลางเดือนนี้แน่นะครับขอผมขอจำลองสถานการณ์ว่าถ้าสอสอ เดินจะเดินออกไปพักอื่นแน่ผมคิดว่าเหลือแค่70คนก็พอถ้าเดินไปพักอนาคตไกลนะฮะจับมือพักพลังประชารัฐซึ่งมี40เสียงรวมเป็น110เสียงวันนี้ภูมิใจไทยเองก็ไม่แฮปปี้กับรัฐบาลจะได้เห็นหลายกรณีเกิดขึ้นมีสอสอภูมิใจไทยออกมาถล่มรัฐบาล ทั้งเรื่องเงินดิจิตอลทั้งเรื่องค้านหมอชูรนานถ้าพักภูมิใจไทยถอนออก71เสียง110เสียงบวก71เสียงเป็น181เสียงเอาประชาธิปัตย์มา25เสียงรวมไทยสร้างชาติ37เสียงชาติไทยพัฒนา10เสียงรวม253เสียงก็เป็นรัฐบาลได้แล้วฉะนั้น15พฤศจิกายนมันจะเป็นการเปลี่ยนการเมืองหรือไม่จะปรับคอรมอรเปลี่ยนนายกหรือไม่ ต้องจับตาหลัง15พฤศจิกายนไปแล้วการเ in มืองจะเปลี่ยนแน่นอนสามารถบอกแบบนั้นก็เป็นมุมมองของนักการเมืองที่เอาปรากฏการณ์มาทำการวิเคาะห์นะจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็เขาบอกถ้ายุบคักเก้าไกลก็เป็นแบบนี้เอ๊ะมันอาจจะไม่ยุบพักเก้าไกลอย่างเดียวมั้งนะผมว่านะไม่รู้ผมจะถูกหรือเปล่านะถ้าสมมตินะ พิธาสารมั่นใจมากว่าผิดสารในพักการทํางานพิธานี่ถ้าจะไม่หลอดละแล้วพักการเมืองเนี่ยปรากฏว่านโยบายของพักซึ่งทุกคนทําเหมือนกันเนี่ยก็ทําความผิดเหมือนกันคงไม่ใช่มีการยุบพักคงจะเกี่ยวข้องกับบรรดาสสในพักด้วยถ้าอีร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยร้อยห้เอเสียงมันหายไปอ่ะวุ้บทั้งหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง ก้าวไกลก็จะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่เป็นก้าวห,หน้าขึ้นมาสมมุตินะก้าวหน้าขึ้นมาถ้าหายวุปไปพอจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่กกตก็ยืนยันว่าใช้หลักเกณฑ์เดิมคนที่มีอยู่เดิมก็กลับมาลงสมัครเลือกตั้งได้แต่คนที่มีอยู่เก่าแล้วขอไปฮะคนสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยทำไม่ได้ก็หมายความว่า ก้าวไกลหรือไปตั้งชื่อใหม่ว่าก้าวหน้าก็ศูนย์พันก็ทําอะไรไม่ได้ <S <S นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความผิดของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะโปรดฟังคาพูดผมให้ดีนะเป็นความผิดของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ปล่อยให้มีการตั้งพรรคการเมืองโดยไม่มีการตรวจสอบประวัติพฤติกรรมและการกระทําทั้งที่รัฐมนูรเขียนไว้แล้วนะพฤติกรรมการกระทํา ของคนที่มาขอจดตั้งพรรคการเมืองทํามันง่ายจนเกินไปเราก็ต้องมีการตั้งยุบตั้งยุบตั้งยุบเงี้ยไปเรื่อยๆในประเทศจีนนะฮะม็อบล่มเหลืองเนี่ยไปขอให้มีตาการตั้งพรรคการเมืองคณะกรรมการการเลือกตั้งจีนไม่ให้ตั้งเลยนะของฮ่องกงไม่ให้ตั้งเลยทั้งที่จีนปกฮ่องกงปกครองในระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ระบบคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ระบอบราชาธิที่ประเทศเขาไม่ให้ตั้งเลยนะเขาไม่ตั้งเลยแต่กกตอของประเทศไทยไให้ตั้งอ,อแปลกนะมันก็เริ่มต้นจุดผิดพลาดของคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนนะซึ่งผมว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านตรงพิยนาณานะท่านก็เป็นผู้บุโสทั้งนั้นนะที่ผมพูดได้เต็มปากเพราะไอ้แก้ไขรัฐนูญรอบหลังหลังย,ยาคุณมีชยนะัยเนี่ย ผมมีส่วนแก้ด้วยแล้วผมเข้าใจเจตนารมของผู้แก้ซึ่งเหนือนั้นคือผู้ผมนะผมเลยพูดเต็มปากผมไม่มีชีวิตอยู่นะอีกท่านหนึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วคือท่านไกสอนตันดีพงศ์นะครับผมจึงพูดได้เต็มปากว่ารัฐมนูลเขียนไว้ให้แล้วและได้มีการออกเป็นกฎหมายลูกแล้วแต่ท่านก็ยังคงปล่อยให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาอีกปัญหาซ้ําๆเลยเกิดขึ้นคนเขียนเจตนาไม่ต้องการให้เกิดแบบนี้อีก เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในการยุบพกักไทยรักไทยนะะพลังประชาชนแล้วก็ต้องมายุบอีกแล้วก็มีการตั้งกันใหม่พวกเดียวกันตั้งผู้โดยการย้ายไป,ไปย,ย้ายมาซึ่งมันไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรกับประเทศเอาละนั่นคือสิ่งแรกที่ผมอยากจะเรียนสิ่งที่สองสามารถเขาบอกว่ายุบพักเก้าไกลเสร็จนะะไอ้คนของพักเก้าไกลก็จะแตกไปอยู่พักนั้นแตกไปอยู่พักนี้ เขาเอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วมาวิเคราะห์ซึ่งการวิเคราะห์ศาสนะดังกล่าวมีทั้งถูกและมีทั้งผิดแต่โดยส่วนใหญ่มันจะผิดมากกว่ามันจะถูกเพราะหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยเขาจะไม่เดินยุทธศาสตร์การเมืองให้เหมือนเดิมวิธีเดิมเพราะผลจะออกมาเป็นเหมือนเดิมเขาจะไม่ทํากันคนโงน่ท่านี้ทําคนฉลาดเขาไม่ทํากันนะครับและ ผมเรียนทุนส่วนเนี่ยใจเย็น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 นี่เข้าใจเขาว่าใจเย็นของผมแล้วยังเห็นพฤติกรรมของการกระทําของนักการเมืองและพพักการเมืองแล้วยังจมแจ้งแดงแฉยังต้องเป็นรัฐบาลต้องเป็นให้ได้คนรุ่นใหม่ต้องมาเป็นวันนี้เป็นไงแชกันเองสัดกันเองเปิดโปเงกันเองทุกอย่างปรากฏให้ประชาชนเห็นเชิงประจักษ์เฮ้ แ่ไปได้หมดล้ต้องล้มการปกครองต้องเปลี่ยนกษัตริย,ย์โอ้ยพวกเขาต้องใหญ่กว่าพระมหากษัตริย์วันนี้เป็นไงโดนไปพันกว่าคดีติดคุกกันไปครึ่งหนึ่งไม่หลอดไม่รับการประกันตัวผู้บงการเดินขึ้นศาลเดินขึ้นศาลเข้าคุกเข้าตารางไปแน้วจับปล่อย สาวผู้บงการกำลังแผงลฤฤิ์ตอนนี้ไม่มีการจับปลอยแล้วสาวผู้บงการอย่างเดียวเข้าคุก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 อย่างเดียวถามว่าจ,จะเป็นอย่างที่สามารถบอกไหมอายุบก้าไกลเสร็จไอเดียวอกย่าแตกไปซ้ายไปขวาผมว่าในข้อที่จริงเนี่ยประการแรกคือเขาทำความผิดหรือเปล่าเขา ทุกๆคนเนี่ยไอ้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนเขากระทำความผิดไหมถ้าเขาไม่กระทำมาผิดก็รอดไปแต่เขากระทำความผิด,ผดจะพาพักพักกระโดนไปแต่ถ้าทุกคนยืนยันนโยบายเหมือนกันร้อยห้าสิบเอ็ดคนทุกคนก็ต้องได้รับผลกรรมเหมือนกันได้รับผลกรรมเหมือนกัน,น,กนในรัฐบูญพระรัทธาสักรสันหาช2560ไม่ใช่จบแค่ว่าเออพ้นจากตำแหน่งทูลตรัสสิทธิการเมืองไม่ใช่นะฮะ ติดคุกทั้งร้อยห้เอ็ดคนเพราะรู้อยู่แล้วว่าการกระทำดังกล่าวมันผิดยังเจตนากระทำความผิดซึ่งมันเขียนได้หมดแล้วในตำนูน่ะไปอ่านดูพิธาที่โดนคดีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าถือครองหุ้นเป็นสอสอมาแล้วสี่ปีรู้อยู่แล้วว่าการถือครองหุ้นซื้อผิดกฎหมายก็ยังมาถือครอง การเอาผิดพี่ธามันต้องอ้อมแบบผิดตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะซึ่งเป็นสิทธิ์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งสามารถฟ้องสู่ศาลได้และที่สำคัญก็คือว่าอำนาจนี้พ้นจากตำแหน่งมาแล้วก็สามารถฟ้องร้องและศาลสามารถเอาผิดได้เพราะเขียนปลายเปิดไว้ในธรรมนูญแก้128มาตราหลังจากคุณมีชัยหรือชูพันธ ได้เขียนออกมาแล้วนี่คือสิ่งที่ประชาชนคนไทยควรจะรู้เพราะมีเจตนาที่จะเอาผิดกับนักการเมืองและพรรคการเมืองที่เข้ามาเพื่อต้องการโกงกินทุจริตก็เริ่มต้นมันเริ่มต้นจากตัวมันเองมียังทุจริตนับระษาอะไรจะไม่มาทุจริตประเทศชาติที่จะมาปกครองคนไทย63-64ล้านคนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้อยู่ที่ศาลนะนะครับใครที่อยากจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่เข้ามาก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะท่านหนีทะเลไปทะเลมาผลที่ออกมาเป็นอย่างไรผมว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกอกอตเนี่ยต้องคิดให้ดีนะว่าปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆได้อย่างไร ท้งที่เขียนตั้นหมไปแล้วไม่ไม่รู้มาตราไหนไปเปิดอ่านดูไปเปิดอ่านดูปปดน,ดนะกฎหมายลูกไปยังไงนะรอบนี้ที่เกิดขึ้นก็คงจะเกี่ยวข้องกับความบิดพลาดตัวแปรต้นมาจากกเอกประยุทธนะ์ทีม่มอบอำนาจให้เขามันมีปืนให้เขาไม่มีระเบิดให้เขาไม่มีรถถังให้เขาไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ให้เขาทุกอย่างก็วนกลับมาที่เดิม ถ้าเป็นอดีตที่ผ่านมาวันนี้เวลานี้เฉลี่ยประมาณ10ปี<ค>ก็เกิดการรับฐบาลไม่เรียบร้อยแหล้วแต่โชคดีคนที่เขาสังเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์เอาผลการวิจัยตลอด90ปีทั่วโลกมาทำการยืนยันในวิธีการแก้รัญหาต้องแก้วิธีนี้คือต้องยึดหลักนิติรัฐและยึดหลักนิติธรรม โดยมีการตั้งองค์กรใหม่เพิ่มขึ้นมาเรียกว่าองค์กรอิสระโดยเอาสารและอายการออกจากนักการเมืองออกจากพรรคการเมืองออกจากการเมืองเพื่อให้เป็นอิสระในการพิภาคษาอัถกดีให้เกิดความยุติธรรมเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะตื่นเถิดชาวไทยอย่าลับไห อาจจะเรื่องดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเธอชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุมล้มเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเธอชาวไทยตื่นจากฟุ้งเฟือ ปมา่อขยันทำกินปลดนสินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง ครอบครวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพองถ้าเขาว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย